นี่คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ หลับตานึกถึงหน้าเขาเช็คพลังงานกันค่ะ ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ในตอนนี้นั้นเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับการที่เขาอะอยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยค่ะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมันเหมือนการที่เขานั้นนะคะกำลังออกเดินทาง ดังนั้นเนี่ยนะคะ มันเป็นในลักษณะของการต้องการรู้จักคุณมากขึ้น พลังงานนี้นะคะ เหมือนเขาจะใช้วิธีการเล่ห์เหลี่ยมหรืออะไรก็ตาม ที่จะทำให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณทำนะคะ <laughs> เอาสิ ดังนั้นนะ คนคนนี้นะ เป็นพลังงานของคนที่เขาเนี่ยจริงจัง มั่นคง ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขากระทำนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ถูกใจคุณ แต่คนคนนี้นั้นเนี่ยเขามีความรักจริง หวังแต่ง และเขาค่อนข้างที่จะพยายามทุกๆอย่างก็เพื่อที่จะทำให้คุณพอใจ เขารักคุณค่ะ